สวัสดีค่ะทุกคนค่ะดาวขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Star Astro Tora Tarot วิ่งให้กับทุกคนอีกแล้วนะคะ ทุกคนเป็นอย่างไรกันบ้างสบายดีกันไหม โอเคค่ะ นี่คือคลิปพลังงานของความรักทั้ง 12 ราศีในช่วงครึ่งเดือนหลังมีนาคมสำหรับคลิปนี้เป็นคิวของชาวราศีลัคนาดาวจันทร์ดาวศุกร์สิงห์แล้ว ถ้าคุณมีความเกี่ยวข้องกับราศีสิงห์ ไม่ว่าจะเป็นลัคนาหรือดาวจันทร์หรือดาวศุกร์รวมถึงราศีสามารถดูคลิปนี้ได้เลยนะจ๊ะ นะคะ แล้วก็ ต้องบอกก่อนว่า พลังงานตรงนี้เป็นพลังงานภาพรวม เป็น forecast ภาพรวมไม่สามารถตรงกับทุกคนที่เป็นสิงห์ได้ เพราะฉะนั้นขอให้คุณ open mind เปิดใจกว้างๆ รับพลังงานบวกไป รับสิ่งดีๆไป อะไรที่ไม่ดีก็อย่าเก็บไปใส่ใจมาก นะคะ แล้วก็ตรงนี้เรามาดูกันซิว่าพลังงานเป็นอย่างไรกันบ้าง คุณได้ไพ่ที่เป็นไพ่ Let your friends help you แล้วก็มีไพ่ codependency แล้วก็มีไพ่ Give your relationship a chance ไพ่ตรงนี้มันมีพลังงานของการที่ มันน่าจะมีสถานการณ์บางอย่างที่ชาวสิงห์บางท่านตรงเนี้ยไข่ขอพูดในหลาย ๆ กรณี คือมันมีกรณีที่ มันจะต้องมีชาวสิงห์บางท่านตรงนี้ที่เจอสถานการณ์อะไรบางอย่างที่เหมือน ถ้ามีปัญหาในความรักตอนนี้คือสิงห์บางท่านอาจจะรู้สึกหาทางออกกับสถานการณ์ของความรักบางอย่างไม่เจอ หรือมันคือการที่เหมือนคล้ายๆใครบางคนอยากจะเหมือนแบบได้กำลังใจ หลายๆท่านตรงนี้ชาวสิงห์อาจจะแบบรอกำลังใจ รอพลังงานบวก รอการ support รอคำแนะนำ จากคนที่รักหรือคนที่ไว้ใจหรือรวมถึงตัวไข่เองนี่แหละค่ะ เป็นผู้อื่น เป็นบุคคลอื่นที่ต้องการเอาคำดีๆ เอาการ support เอากำลังใจ เอาพลังงานบวกตรงนี้มาให้คุณ และคุณต้องการสิ่งนั้น และไข่มีให้ตรงนี้ นะคะ ไข่มีให้ตรงนี้ ทีนี้ไพ่ตรงนี้มีไพ่ codependency ด้วยสำหรับสถานการณ์ตรงนี้ชาวสิงห์บางท่านอาจจะเจอสถานการณ์อะไรบางอย่างที่ เขาเรียกว่า ถ้าคุณเป็นความรักกันที่เป็นคู่กันมันอาจจะมีการตัวติดกันบ้างหรือคิดถึงกันหรือรู้สึกเหมือนแบบหายใจเข้าออกเป็นกันและกัน แต่ตรงนี้มันมีอีกนัยหนึ่งที่เป็น energy toxic ได้สำหรับใครตรงนี้ที่เป็นชาวสิงห์ที่เจอ energy อะไรบางอย่างที่เป็น negative ในเรื่องของความรักมันอาจจะเจอบางอย่างที่เป็น energy บางอย่างที่ มันเป็นความรักที่มีพลังงานของ toxic หรือการมีพลังงานอะไรบางอย่างที่ยึดติดกับอะไรบางอย่างที่เขาเรียกว่ามีความสัมพันธ์ที่มันมีความนิ่ง หรือมีอะไรบางอย่างที่มันทำให้เกิดปัญหาขึ้นมา หรือเป็นพลังงาน toxic energy บางอย่าง เพราะว่า มันมีไพ่ addiction อยู่ตรงนี้ addiction ตรงเนี้ยบางคนอาจจะเจอสถานการณ์อะไรบางอย่างที่ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของพฤติกรรมหรือไลฟ์สไตล์หรือนิสัยอะไรบางอย่างของคนที่เป็นคนรักหรือคนที่คุณดีลหรือคนที่คุณเดท แล้วมีพฤติกรรมหรือว่ามีนิสัยอะไรบางอย่างที่ว่าบางทีมันอาจจะมีการยึดติด หรือพฤติกรรมอะไรบางอย่างที่เสพติดอะไรบางอย่างมาก แล้วมีบางอย่างที่ทำให้มีประเด็นอะไรบางอย่างในความรักความสัมพันธ์เกิดขึ้นได้ นะคะ บางคนอาจจะเป็นในกรณีนี้ บางคนอาจจะมีสถานการณ์อะไรบางอย่างที่ว่าเกี่ยวข้องกับคนที่เหมือนคล้ายๆว่าเขามีพฤติกรรมอย่างที่เขา เสพติดหรือทำอะไรบางอย่างที่ เป็นชีวิตจิตใจของเขา บางคนอาจจะมีในเรื่องของการที่ว่าเกี่ยวข้องกับ alcoholism หรือ shopaholic หรือบางคนอาจจะเป็น workaholic อะไรก็ได้อะค่ะ ที่เป็นแนวที่แบบ มีการติดอะไรบางอย่างมากๆเกินไป แล้วบางคนอาจจะเจอสถานการณ์นี้แล้วเป็นประเด็นในความรักก็ได้ ทีนี้ไพ่ตรงนี้มีไพ่ give your relationship a chance คือไพ่ตรงนี้มีการบอกว่า มันจะมีสถานการณ์บางอย่างที่คุณจะได้มีการ work on ในความสัมพันธ์กับใครบางคนตรงนั้น ที่อยู่ในใจของคุณอีกครั้งหนึ่งได้ ถ้ามันมีโอกาสที่balance คือต้องบอกก่อนว่าสิ่งตรงนี้บางท่านถ้ามีโอกาสปรับจูนกันกับคนที่คุณมีประเด็นแล้วปรับจูนแล้วกลับมา มันมีโอกาสให้โอกาสกันได้ แต่ถ้าใครบางคนตรงนี้ที่เป็นสิ่งแล้วตัดขาดกับคนนั้นๆ เหล่านั้นไปเลยรีขาดกันเลยอ่ะ อันนี้ก็คือว่าอีกเรื่องหนึ่งนะคะ ตรงนี้เป็นพลังงานที่สามารถให้โอกาสอะไรบางอย่างที่มีมันยังมีเยื่อใยหรือมันยังมีอะไรบางอย่างที่สามารถปรับหรือเลี้ยวกลับมาได้ อยู่ตรงนี้ แล้วไพ่ตรงนี้บอกเลยว่าสิงห์คะสำหรับคนไหน ว้าว energy สวยด้วย energy ของสิงห์ในกองไพ่ของชุดที่เป็น Romance Angel ชุดนี้มาบอกว่า New Love <laughs> New Love และใต้ไพ่แถมให้ very soon ว้าว เพราะอะไร Honeymoon อ้าวนะคะ New Love is coming คือต้องบอกว่าสำหรับคนโสดหรือคนที่ห่างหายเลิกกับใครมาที่เป็น issue หรือ toxic energy มันจะมีพลังงาน new love new love อยู่ตรงนี้ แต่ new love ตรงนี้มีได้ทั้ง energy ของเก่าและใหม่ เพราะคุณมีไพ่ give your relationship a chance มันมีโอกาสที่จะให้โอกาสใครบางคนที่เป็นพลังงานของคนที่กลับมาแล้วให้โอกาสเพื่อกลับมาเป็นรักใหม่ของกันและกันอีกครั้งหนึ่งได้ อยู่ตรงนี้ ทีนี้ไพ่ตรงนี้มาดูกันนะคะ คุณมีไพ่ที่เป็นพลังงานนี้ Knight of Swords มันมีพลังงานอะไรบางอย่างที่เข้ามาอย่างรวดเร็วได้ มีใครเข้ามาหาในความสัมพันธ์อยู่ตรงนี้ เป็นคนที่ ชาวสิงห์ตรงนี้อาจจะดีกว่าคนที่เป็นธาตุลมเมถุนตุลกุมก็ได้ ชาวสิงห์ตรงนี้อาจจะดีกว่าคนที่เป็นพลังงานของราศีกรกฎก็ได้ หรือดีลกับคนที่เขาเรียกว่าคนที่เป็นในเครื่องแบบก็ได้ หรือว่าเป็นพลังงานของคนที่เป็นต่างชาติต่างภาษา หรืออาจจะเป็นลักษณะที่ว่า มีการเดินทางบ่อยๆทำงานในบางอย่างที่เดินทางบ่อยๆ อาจจะเป็นตัวคุณเองก็ได้ที่เป็นลักษณะของคนแบบนี้ หรือคุณอาจจะดีลกับคนที่เป็นคนแบบนี้ก็ได้ นะคะ แล้วก็ตรงนี้ มันมีสถานการณ์บางที่มันเป็น7ถ้วย บางอย่างตรงนี้ ถ้าใครที่เจอประเด็นในความสัมพันธ์มาที่เป็นลักษณะของ toxic ก็อาจจะเจออะไรแบบที่ว่าเป็นพวกที่แบบมีตัวเลือกเยอะหรืออะไรแบบนี้ก็ได้ในความสัมพันธ์ หรือบางคนตรงนี้คนโสดจะเป็นพลังงานที่ว่าเหมือนแบบคุณมีความปรารถนาอะไรบางอย่างในความรักที่เหมือนคล้ายๆมี plan หรือมีความมโน เขาเรียกว่า เหมือนแบบเหมือนมโนอ่ะเพ้อฝันอะไรบางอย่างในความรักที่ดีที่คุณรออยู่ New Love ที่มโนเพ้อฝันอยู่ตรงนี้ รอพลังงานรักที่ดีแบบที่ตัวเองต้องการปรารถนา ไพ่ตรงนี้มีไพ่สี่ดาบสถานการณ์ตรงนี้ของสิงห์บางท่านอาจจะมีสถานการณ์ของความนิ่ง หรือบางคนอาจจะมีการชะลอในความสัมพันธ์เพราะเจอสถานการณ์ของอะไรบางอย่างที่มันเป็น codependency หรืออะไรบางอย่างที่มันแบบไม่โอเคบ้าง ในสถานการณ์ของอันนี้หมายถึงสิ่งที่มีประเด็นหรือมีอะไรบางอย่างที่เป็น issue ในความสัมพันธ์อะไรแบบนี้นะคะ ทีนี้ตรงนี้ มีไพ่ที่เป็นพลังงานเหรียญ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 ด้วย ทีนี้เดี๋ยวให้ดูอันนี้ก่อนคือมีไพ่ของเป็นเด็กถือไม้เท้าแล้วก็คิงถือไม้เท้า ตรงนี้เป็นคนที่เป็นธาตุไฟ ตรงนี้สิ่งตรงนี้คุณอาจจะเกี่ยวข้องกับคนที่เป็นวัยเด็กกว่าหรือวัยต่างกว่าไปเลยก็ได้ มีทั้งเด็กและวัยที่โตกว่ามากไปเลย ที่เป็นธาตุไฟได้แก่เมษสิงห์ธนูด้วยกันเองที่เป็นคนธาตุไฟด้วยกัน นะคะ อีกในหนึ่งตรงนี้หมายถึงว่าใครบางคนตรงนี้อาจจะมีความรักความสัมพันธ์ที่เข้ามาแบบที่ว่ารวดเร็ว แล้วก็เข้ามาทั้งแบบว่าบางคนอาจจะเข้ามามากกว่าหนึ่งก็ได้คุณเลยมีไพ่7ถ้วยที่จะต้องเลือกต้องตัดสินใจ แล้วก็มีไพ่ที่เข้ามาก็คืออาจจะเป็นคนที่เข้ามาแบบธาตุน้ำ ธาตุลม แล้วก็ธาตุไฟได้นะคะ บอกเลยว่าถ้าใครที่เข้ามาเนี่ยลองดูให้ดี เพราะมันเป็นไพ่พลังงานที่เป็นคนที่เป็น ไฟ กับลมที่เป็นดาบ เพราะฉะนั้นพวกนี้นะคะ บอกเลยให้เช็คและดูให้ดีนะคะ ให้เช็คและดูให้ดี นะคะ ในเรื่องของความรักอะไรบางที่เข้ามาใหม่ๆ แล้วก็ ตรงนี้นะคะ มีพลังงานอะไรบางอย่างที่ว่ามันมีการเหมือนแบบว่า มันมีไพ่แบบนี้ด้วยแหละ ดูสิ1เหรียญกับ1ถ้วย แล้วคุณมีไพ่พลังงานของ New Love สิงห์คุณมีไพ่พลังงาน New Love แล้วคุณมีไพ่แบบนี้คืออะไร รักใหม่ที่ดี รักใหม่ที่มี commitment รออยู่ และตรงนี้ใครต้องบอกว่าอย่างนี้นะคะ ชาวสิงห์บางท่านตรงนี้สำหรับสิงห์ที่มีเกณฑ์นะคะ สิงห์ที่มีเกณฑ์ คุณมีโอกาสมี commitment อะไรบางอย่างที่มี commitment กับคนคนนั้นของคุณ และบางคนอาจจะมี plan อะไรบางอย่างที่เกี่ยวกับในเรื่องของงานมั่นหมายได้ อยู่ตรงนี้สำหรับบางท่าน สำหรับบางท่านที่มีเกณฑ์นะคะ ต้องบอกเลยสำหรับบางท่านที่มีเกณฑ์ จริงๆ New Love ด้วย New Love มาคู่กับหนึ่งเหรียญเลยเป็นรักที่เป็นรักใหม่ที่มั่นคงได้ แล้วก็เป็นพลังงานของรักอะไรบางอย่างที่ว่าเขาเรียกว่าเป็นความมั่นคงหรือการขอความมั่นคงในความรักที่เริ่มต้น ที่พร้อมจะเริ่มต้น แล้วก็สองเหรียญตรงนี้เป็นพลังงานบางอย่างที่ว่ามันจะต้องมีการปรับจูน balance ในความสัมพันธ์ คุณถึงจะให้โอกาสในความสัมพันธ์กับใครบางคนตรงนี้ที่มีการปรับจูนกันอีกครั้งหนึ่งได้สำหรับสิงห์บางท่านที่มีการปรับจูนอะไรบางอย่างในสถานการณ์ของความรักกับคนคนนั้นของคุณ ที่เป็นพลังงานของคนที่ issue กันมีประเด็นกันเป็นอดีตมั่งกลับมากลับไปมั่งอะไรอย่างนี้นะคะ กลับไปกลับมากลับไปกลับมา ไปแล้วก็มาอะไรอย่างนี้หรือบางคนที่ว่ามีประเด็นกันแล้วเพิ่งไปก็อาจจะมีการกลับมาได้ต้องปรับในกองไพ่นะคะ
ทีนี้นะ
มีพลังงานนี้ด้วย Hierophant ใครบางคนตรงนี้นะคะ ชาวสิงห์บางท่านอาจจะดีลกับคนที่เป็นราศีพฤษภก็ได้ หรืออีกนัยหนึ่งหมายถึงว่าตรงเนี้ย จากที่เห็นไพ่แล้วบาง energy ถ้ามีเกณฑ์เนี่ยถ้ามีเกณฑ์ข่าวดีอ่ะมันมีพลังงานบางอย่างที่เกี่ยวข้องกับในเรื่องของงานมั่นหมายหรืองานมั่นคง หรือว่าขออะไรบางอย่างที่เป็นพลังงานของการที่ว่าความรักที่เป็นในเรื่องของพิธีที่เป็นลักษณะของศาสนาและมงคลอยู่ตรงนี้ ได้สำหรับบางท่านที่มีเกณฑ์ นะคะสำหรับบางท่านที่มีเกณฑ์ energy ตรงนี้มันไม่ได้หมายถึงว่าจะเกิดขึ้นแค่ในช่วงมีนานะคะ energy ตรงนี้ของทุกคลิปที่เป็นของทุกคลิปเลยอะไม่ว่าจะเป็นในช่วงก่อนมีนาครึ่งมีนาเดือนไหนก็ตามมันมีพลังงานของการที่เกิดขึ้นก่อนแล้วก็เกิดขึ้นหลังจากนี้ไปได้อยู่ที่ time frame ของแต่ละท่าน อยู่ที่จังหวะชีวิตและชะตาของแต่ละท่านด้วย ทีนี้ไพ่ตรงนี้ที่ใครเปิดเพิ่มให้3ใบนี้ ไพ่ที่เปิดเพิ่มให้นะคะ มีไพ่ Death นี่คือไพ่ตัวแทนราศีพิจิก สิงห์บางท่านอาจจะดิวกับราศีพิจิกด้วยกันโทษดิวกับราศีพิจิกที่เป็นธาตุน้ำเพราะคุณมีไพ่ที่เป็นราศีกรกฎด้วย นะคะ อาจจะดิวกับคนธาตุน้ำแล้วก็มีไพ่10เหรียญแล้วก็มีไพ่3ถ้วย my god ในพลังงานไพ่ได้ไพ่ซ้ำด้วยอ่ะ2เหรียญค่ะ คุณมีไพ่ซ้ำที่เป็น2เหรียญซ้ำคือต้องบอกว่าตรงนี้นะคะ มันมีพลังงานอะไรบางอย่างที่ว่าใครบางคนตรงนี้ชาวสิงห์คุณอาจจะมีการจบอะไรบางอย่างกับใครได้ จบสถานการณ์ของความรักความสัมพันธ์ที่มัน toxic หรือสถานการณ์ของความรักความสัมพันธ์ที่มัน codependency หรืออะไรก็ตามที่มันไม่ดี จบได้อยู่ตรงนี้ แล้วก็ ตรงนี้ใครต้องบอกว่ามันมีพลังงานบางอย่างที่ความรักของคนที่เป็นคู่กันมันมีความมั่นคงอะไรบางอย่างอยู่ตรงนี้มากๆเลย แล้วก็ใครบางคนที่มี plan หรือคบกันแบบที่แน่นแฟ้นพอที่จะคุยกันได้เนี่ย มันคืออะไรบางอย่างที่คุณมีไพ่3เหรียญ1เหรียญ1ถ้วยมีไพ่ Hierophant เป็นไพ่บางอย่างที่เป็นไพ่มงคล และยังมีไพ่นี้ด้วย10เหรียญกับ3ถ้วยมันคืองานมงคลได้นะคะ มันคือความรักที่มีงานมงคลอยู่ตรงนี้ และจริงๆแล้วไพ่ Death หมายถึงอะไรรู้ไหม อีกนัยหนึ่งนะคะ อีกนัยหนึ่งหมายถึง Death 3เหรียญอ่ะ Death 10เหรียญแล้วก็3ถ้วย หมายถึงการเปลี่ยนสถานะของความสัมพันธ์ไปอีกขั้นหนึ่งเลย อย่างเช่นสมมติว่าคนที่เป็นแฟนกันอยู่แล้วคุณพร้อมและมีแผน Death คือการจบการเป็นแฟนและกลายเป็นคนที่เป็นคู่มั่นคู่หมายกันคู่แต่งอะไรแบบนี้ได้ด้วยเช่นเดียวกัน มีการที่ปรับ balance สมดุลอะไรบางอย่างตรงนี้ในความสัมพันธ์ แล้วก็รวมถึงใครบางคนตรงนี้ที่จะมีการให้โอกาสหรือ work on กับใครตรงนี้ที่มีการกลับไปกลับมาก็มีโอกาสได้ต้องพยายามปรับจูนและอะไรบางอย่างที่เรียกว่า clear energy บางอย่างให้ดี เพื่อทำให้กลายมาเป็นรักที่ให้โอกาสและเป็น new love กันได้ตรงนี้ ทีนี้ค่ะตรงนี้นะคะ มีพลังงานที่เป็นไพ่ของ romance angel เอาโทษค่ะที่เป็นไพ่ angel answer นะคะ ไพ่ขึ้นมาเป็นดู เห็นไหมคือไพ่อะไร เห็นไหม Yes Yes my dear Leo <laughs> ชาวสิงห์ที่รักทุกท่าน Yes ค่ะ ใช่เลย พลังงานตรงนี้คือทุกอย่างสิ่งตรงนี้คือขอให้รู้ไว้ว่า ใช่แหละ มันคือสิ่งที่เป็นพลังงานบวกตรงนี้เพื่อให้คุณได้รู้ว่าความรักตรงนี้นะคะ ดูนะ มันคือการที่ไพ่มาบอกนี้นะคะ Choose a new direction Choose a new direction คือมันคือทางเลือกรูปแบบใหม่ของความรัก ใครจะบอกอย่างนี้เป็น2 energy Choose a new direction and yes คือการที่มีสถานการณ์ของทางเลือก หรือว่าเหตุการณ์ใหม่ๆในเรื่องของความรัก เช่น ถ้าคุณเป็นคู่กันและมีแผนมันคือชีวิตที่เป็น new direction ของพวกคุณ ที่คุณจะได้เริ่มต้นทางรักที่เป็นอีกรูปแบบหนึ่งที่มีความมั่นคงมากขึ้น กับ new direction ที่เป็นอีกแบบหนึ่งในเรื่องของความเขาเรียกว่าความที่มีประเด็นในความรักคือการที่คุณจะได้มีพลังงานของ new love อะไรบางอย่างที่เป็น new direction และรวมถึงคนที่มีโอกาสที่จะมีการให้โอกาสหรือ work on หรือ give relationship a chance อยู่ตรงนี้คือ คุณจะต้องเลือก direction ใหม่ในความสัมพันธ์กับคนคนนั้นของคุณ ที่มีการกลับไปกลับมาหรืออะไรอะไรก็ตามที่มีการให้โอกาสกันที่เพิ่งห่างกันไปแล้วกลับมาอะไรอย่างนี้ มันคือการที่ต้องเลือกเส้นทางใหม่ ๆ ที่เราจะต้องไม่ทำไปในเส้นทางเดิมที่มันผิดพลาดอะไรมาอีกแล้ว มันจะต้องเป็นแบบนี้ และไพ่ตรงนี้มาบอกว่าไพ่ lover นะคะไพ่ lover oracle มาบอกว่า It is important right now to take a step back and spend some time alone instead of placing your focus on another. Now is the time to give to yourself. พลังงานตรงนี้นะคะสำหรับคนโสดหรือใครก็ตามที่เจอ energy codependency toxic หรือเจออะไรบางอย่างที่มีการจบอะไรบางอย่างมา มันคือการที่เป็นช่วงเวลาสำคัญที่เขาต้องการมาบอกคุณว่า มันคือช่วงเวลาดีๆ ช่วงเวลาสำคัญที่คุณจะต้องแบบดึงเวลาบางอย่างเพื่อกลับมา อยู่กับตัวเองบ้าง โฟกัสกับชีวิตของตัวเองบ้างทำอะไรเพื่อตัวเองบ้าง ให้ตัวเองบ้าง เป็นเวลาที่คุณได้มีโอกาสที่จะแบบว่า control ชีวิตตัวเองบ้าง ขอให้คิดถึงแง่บวกตรงนี้ไว้สำหรับผู้ที่มีสถานการณ์ของการโสด หรือมีความสัมพันธ์ในบางที่มีประเด็นและแปลกๆและเหมือนจะโสดอะไรอย่างนี้ก็ตามหรือรอพลังงานความรักหรือรอเรื่องดีๆ ขอให้คุณคิดบวกไว้ว่าเนี่ยมันคือช่วงเวลาที่ไม่เป็นไร มันคือช่วงเวลาที่เราได้แบบได้ทำนั่นทำนี่ ได้มีเวลาอะไรโฟกัสของตัวเอง ไม่แน่ค่ะบางคนอาจจะค้นพบอะไรบางอย่างที่มันเป็นช่วงเวลาที่เหมือนคล้ายๆชีวิตต้องการให้เราค้นพบอะไรบางอย่าง ถ้าบางครั้งเนี่ยใครจะบอกงี้ บางครั้งการที่บางคนมีความรักคุณอาจจะยึดติดอะไรบางอย่างมากจนทำให้คุณลืมความเป็นตัวเอง หรือลืมอะไรบางอย่างที่คุณชอบหรืออยากทำแต่พอมันมีช่วงเวลาของการมีตัวเองเป็นตัวเอง มันจะทำให้คุณเหมือนมีเวลาบางอย่างที่คุณได้เหมือนแบบfind yourself คือหาตัวตนที่แท้จริงของคุณได้ และหลังจากนั้นเมื่ออะไรหลายๆอย่างมันลงตัวเดี๋ยวความรักมันก็จะลงตัวในกาลเวลาที่มันลงตัวนะคะ โอเค ตรงนี้ไพ่ในกองไพ่นี้ก็ต้องมาบอกอีกว่า imagine all unwanted thoughts dissolving into light, creating room for new opportunities and possibility for your life คือให้คุณเหมือนimagine พลังงานอะไรบางอย่างที่เขาเรียกว่าขอให้คิดบวกไว้อะค่ะ คิดบวก imagine โอกาสที่ดี new opportunity, new opportunity and new possibility for your life ขอให้ create พลังงานแบบนี้ พลังงานบวก โอกาสที่ดีที่ใหม่ๆ เนี่ย new opportunity, new direction, new possibility มันมีโอกาสที่ดี new direction อยู่ตรงนี้รอคุณอยู่เสมอ เพราะฉะนั้นอย่าลืมที่จะให้โอกาสตัวเอง แล้วขอให้คิดบวกไว้ว่าอะไรก็ตามที่เกิดขึ้น ทุกอย่างมีเหตุผล ทุกอย่างมีที่มาที่ไป ในสถานการณ์ของความรักของแต่ละคนนะคะ ยังไงก็ฝากทุกคนจะบอกว่าดูแลสุขภาพให้ดีด้วย แล้วระวังในเรื่องของไวรัสโรคระบาดโควิดอะไรอย่างนี้ด้วยนะคะ แล้วก็ตรงนี้คือถ้าใครชาวสิงห์ตรงไหน ชาวสิงห์ตรงนี้นะคะ ถ้าใครที่ดูคลิปอยากมีการเช็คพลังงานส่วนตัวสามารถแอดไลน์แล้วก็แจ้งไข่มาได้ แล้วก็ตรงนี้ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดคอมเมนต์ให้ไข่ด้วยนะคะ พูดคุยได้ ไข่จะพยายามทยอยมาตอบให้อยู่เรื่อยๆ บางทีถ้าตอบช้าก็อย่าว่าอย่างงอนกันนะคะ โอเค เดี๋ยวไข่จะเอาพลังงานบวกมาให้ทุกคนอีกเสมอ ยังไงก็ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆ ดูแลตัวเองให้ดี แล้วก็มีความสุขในทุกๆวัน คิดบวกอยู่เสมอในเรื่องของความรักนะคะ เชื่อมั่นมากๆแล้วเดี๋ยวไข่จะทำคลิปพิเศษบางอย่างมาให้ เพราะมีหลาย ๆ คนตรงนี้เรียกร้องอยู่ และไข่ก็เพิ่งโพสต์อะไรบางอย่างในวันนี้ไป ซึ่งมันเป็นพลังงานบางอย่างที่เขาเรียกว่าพลังงานความรักมันคือ miracle ค่ะ แล้วเดี๋ยวไข่จะทำคลิปพิเศษออกมาให้สำหรับทุกคน หวังว่าทุกคนจะชอบ และหวังว่าทุกคนจะรอคอยการติดตามนะคะสำหรับวันนี้ไปก่อนนะคะ ชาวสิงห์บ๊ายบายค่ะ รักนะคะ บ๊ายบาย